สวัสดีครับ ผมชื่อว่าพีต้าครับ ผมจะผม ในวันนี้ครับผมผมจะมา ต่อเลโก้หมูหมูใส่เหรียญครับ
อืม ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
เรียกว่ากระปุกออมสินก็ได้นะครับ
หมูออมสิน
นี่ครับมีเยอะเลยครับ มีสามถุงแล้วก็มี ที่มืออีกหนึ่งผมเห็นข้างในครับ
อืมเห็นไหม
เฮ้ย
อืม โอ้พี่
มีอันเล็กด้วยครับเดี๋ยวผมก็ต้องเอา ของที่สามารถแบบ สามารถแบบ แบบมาใส่เลโก้ออกมาได้นะครับ
อืม
นี่ครับ ได้
นี่นี่แม่ว่าเอากล่องนั้นดีกว่าเนี่ยกล่องชมพูเขียวเขียวชมพูน้องเนี่ยเป็นกล่องแยกเลโก้โดยเฉพาะเลย นี่กล่องเขียวเนี่ยใหญ่ๆเนี่ย
ผมกำลังจะต่อเลโก้แล้วนะครับ ผมหาได้ อ๋อจุดที่แบบเอ๊ะ โอเค อ่อนมากเลย
เอาแยกแยกแต่ละถุงแยกไว้เออ
อันนี้สีขาวแยก แยกไว้ช่องนี้ดีกว่าใช่ เอาสีขาวแยกก่อนนะคะผมจะเอาสีขาวแยก แล้วก็เลโก้ก่อน
เทเลยเททั้งถุงเลยแล้วค่อยมาแยกทีหลังก็ได้
โอ
เทลงมาก่อน
เค เอาสีขาวอยู่นี่
อืม
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ต้องเอาคู่มือมา
อ้าว
ดูนะครับ
รหัสอะไรลูกรหัสของเลโก้นี้คืออะไรครับรู้เปล่าอยู่ข้างหน้าเลย
ถึงข้างหน้า
นี่ไงเห็นไหม
สี่ ศูนย์หนึ่งห้าห้า
อืม piggy bank เป็นรหัสของมันลูก
ใช่ไหม
รหัสของผลิตภัณฑ์ว่ามันเป็นแบบที่เท่าไหร่ อืมอ้าว go
ต่อเลยเราดูคู่กัน ถ้าตอนแรกก็ต้องเอาแบบ หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่สามสี่ ห้าหก ห้าหก เจ็ดแปดผมต่อเสร็จแล้วครับนี่ครับ
เออสวยจังเลยอ่าไหนมาวางไว้นี่สิ จะได้เห็นชัดๆหน่อย โอ้โห เอาหางกระดิกได้ด้วยใช่ไหมคะพอดูสิ นี่ใช้เวลาไม่ ถึงชั่วโมงไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเดี๋ยวไม่ต้องไปเช็ค
นี่ก็ตาครับก็ตา
ก็ตามดิ